การเดินทางของชีวิตอ่ะ มีวันที่เราเจอทางตัน มีวันที่เราหลงทาง มันมีวันที่เราเปลี่ยนเส้นทาง แต่เชื่อผมเถอะครับว่า มันไม่มีเส้นทางไหนของชีวิตหรอกครับ ที่มันจะสูญเปล่าไปได้เลย จงก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจ สักวันมันต้องเป็นของเราแน่นอน จงมีพลังเดินหน้าทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนโชคดีมีความสุขร่ำรวยยิ่งขึ้นนะครับ บ๊ายบาย
บนเส้นทางชีวิตที่แสนยาวไกล ฉันยังสู้ต่อไปไม่เคยไว้วัน ขอเพียงแค่กำลังใจ แบ่งปันให้กันบ้าง กำลังใจเป็นไฟส่องทางในยามมืดมน